อ่ะนะครับมาต่อยอดนะครับคลิป อี พี ที่สองนะนะครับ วันนี้นะครับคลิปแรกนะครับจะเป็นการ ฟอกสีผมนะครับด้วย ผลิตภัณฑ์นะครับโรมอสนะซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับน้องใหม่นะครับ จาก อิตาลีนะครับ นะครับนะครับนำนะครับนำแสดงโดย
เลยล่ะ
นะครับก็
ตีหนูเลยนะ
นำแสดงโดยนะครับครูหยุ่งนะครับคุณครูของพวกเรานั่นเอง
<laughs> นำแสดงเลย
นะครับแล้วก็มีนะครับ มี ช่างอู้นะครับ
น้องอู้สุดสวย
ครับนะครับที่
สวยที่สุดในซอย
กำลังลงมือให้เพื่อนๆได้ความรู้กันนะครับ นะครับมาดูวิธีการฟอกสีผมนะครับ
สุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายแล้วได้แล้วทีนี้เราก็
สุดท้ายแล้วนะครับ
แต้มๆในส่วนที่เราเห็นว่า <coughs> สีไม่เนียน
ครับ
เท่านั้นเองครับเพราะนี่เรากำลังแก้ผมจาก ส่วนหนึ่งของผมเคยฟอกมาส่วนหนึ่งของผมเคยทำสว่างมา ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมามามาทำใหม่ ตรงไหนที่เราเห็นว่ามันยังมีคล้ำๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ปรับสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้เอาลงมาเลยลูกถ้าได้แล้วหนูก็นั่นได้เลยครับเห็นไหมฮะ เราต่อตรงนี้เลยครับ <coughs> พอหนูเห็นตรงนี้ปุ๊บจึ๊กๆลงแล้วจบเลย จบเลยแล้วก็ต่อไป อันนี้ลงได้อ่าจะได้ไม่เลอะอันนี้ไม่ต้องออกค่ะโอ้ยโทษนะลูก โอเคไหมโอเคครับได้อันนี้เราก็ดูต่อไปมีเอาเลิศค่ะ เนียนเบลเลอะปะเต๋อ เนียนไหมอันนี้มี อ่าเห็นไหมคะโอเค ใส่อีกเยอะๆครับตรงนี้ปั๊มไปเลยได้ครับ <coughs> เลิศแล้วเราก็ปึ้งลงมา แล้วเราก็ดูว่าตรงนี้มีไหม ตรงนี้ต้องเบาๆอาทาเบาๆข้างบน แล้วค่อยๆปล่อยลงมา โอเคไหมคะจบ เนี่ยค่ะโอเคไหมลูกอ่าเห็นไหมตอนนี้หนูเข้าใจแล้วจบแล้ว <coughs> ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับมันอีกแล้วพอ ทีนี้ถ้าเกิดมันเวอร์ล่ะถ้าเราจะลงสีเราจะทำยังไง
ยังไม่ได้ลงนะ
เราก็ต้องทำโคนให้มันเข้มกว่าถูกต้องไหมครับเพราะนั้นเราอย่าไปซีเรียสกับอย่างเงี้ยเดี๋ยวออกแบบมาสวยเลย
เพราะว่า จะลงเคาน์เตอร์สีแดง เพราะว่า
ใช่ไหมฮะ
ผมต้องการ
เดี๋ยวจะดูว่ามีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะทำให้
แดงไปอยู่ เพราะว่า
แต่เจ็บอะระบมอะเพราะว่าเนื่องจากว่า
เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกระบมไหมที่หัวเนี่ย
ก็มีบ้างเพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้นางแบบสระผมมาไง
ระบมหนังศีรษะบ้าง
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา
สระมาแล้วก็
เช้าหนูมาแล้วหนู
แล้วก็เกาสุดฤทธิ์
หนูไม่รู้
สมน้ำหน้า
สุดเดช
เป็นแบบไง
ไม่เกี่ยวกับเรา
แต่ไม่คิดว่าจะมาเป็นแบบ
อันนั้นไม่เกี่ยวกับเรานะคะ
ใช่คิดว่าจะมาเรียนไงนางแบบก็เลยสระผมมานะเมื่อเช้า
อ๋อไม่เกี่ยวกับเรา
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ความผิดของหนู
สีผมนั้นได้ระดับระดับแปดนะครับระดับแปดระดับเก้าแล้วอาจารย์นะ
แต่อยากจะให้อาจารย์ คืออยากจะให้ดูว่าสุขภาพผมอาจารย์
ครับ
คุณดูปลายเป็นหลักคุณไม่ต้องดูอะไร
จะยังแข็งแรงอยู่
มาก
จะยังแข็งแรง
อ๋อ
ทีนี้ก็ เราจะมาลด
ผ้าเราไปไหนวะ
ในส่วนของโคนสว่าง นะคะเนี่ยที่เราทำไปอู้ผมสวยมาก ถูกจริตเหลือเกินซับผมไม่หมายกว่านี้นิดนึง อีกนิดเดียวจบ สีเขียวอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
นะคะอาจารย์
อีกนิดนึง
จะทำสีอะไร
พอแล้วก็อันนี้ผสมไปนะคะในอัตราส่วนที่เท่ากัน
อัตราส่วนเท่ากัน นี่กับข้าว มีสิบห้า
อย่าบอกได้ เก้าจุดห้า เหลืออันเดียว
มีค่ะอาจารย์
มีอีกป่ะ
มีค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีตายเลยนะซวยเลยนะลูกนะ พอเพราะมันมีนิดเดียวจบอันนี้จะไว้ใช้ปลายปิด ท่านี้เราก็ไม่แน่ใจใช่ไหมครับว่ายังไงเราก็เพิ่มตัวเจ็ดนี้ลงไป เจ็ดนี่ก็คือ
สีพื้น
สีพื้นก็คือ สีธรรมชาติเจ็ดก็คือเหลืองถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
จะมีเหลืองอมส้มถูกต้องไหมคะเราจะต้องรู้ว่าเจ็ดเนี่ย เป็นยังไงเสร็จแล้วเวลาที่เรา เน้นเสร็จคุณต้องคนสีให้เข้ากันก่อน ให้แอมโมเนียให้อะไรที่มันอยู่ในสีเนี่ยกระจายออก ก่อนที่คุณจะใส่ไฮโดรเจนลงไปเข้าใจยังครับนะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วคุณก็อย่างเงี้ยอย่างนี้ไป นะครับผมไม่ต้อง เวลาเนี้ยเหนื่อยไหมคุณเข้าใจยังลูกนะอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็จบ นางแบบจะทำสีฟ้าสีนู่นให้ก็เรื่องเยอะ เดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวไอ้นี่ หกเปอร์เซ็นต์ ขอ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะทำไอ้นี่ก็อีอาอีอูลมเสีย พอแล้วขอบคุณครับได้เนาะเท่ากันเนาะอีกนิดนึงจิกนึง พอ เนี่ยเวลาเราคนสีอ่ะครูไม่รู้คนอื่นคนยังไงนะ แต่ครูคนน่ะไอ้นี่จะ ดูอะไรคุณ น่ะนึกว่าคุยกับเรา
คือโทรศัพท์
ท่านี้บางครั้งอ่ะคุณอาจจะมีแบบ อาหารผมมีไอ้ตัวผลิตต่างๆที่คุณใช้อยู่ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
คุณอยากจะนั่นคุณก็ใช้ ถ้าเกิด ลูกค้าระบมหัวจากการที่ฟอกบ่อยหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมียี่ห้อหนึ่งที่เป็นตัวสำหรับ
ใส่หนังศีรษะ
protect โคนศีรษะ
ใช่ไหมคะ
มีใช่ไหมคะ
มีมีค่ะมีตัวหนังศีรษะอันนี้อันนี้ใส่อันนี้
ใส่เลย เอาพอแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาที่เราทำลูกค้าเราต้องทวงบุญคุณเพราะว่าเราทำสิ่งที่ดีให้เขาเข้าใจยัง นี่เข้าใจยังแล้วก็เป็นแบบนี้
อ๋อรูปเป็นร่อง
ไม่ใช่อีลองกองแกงเข้าใจยังลูกแล้วก็แบบนี้
เปลืองอาจารย์หนูหนูจ่าย
หนูเข้าใจยัง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> จ่ายเฉพาะจุดที่นางเป็น
ก็ว่าคิดตังให้หมด แล้วหนูก็ทำนี้แล้วหนูก็ทำนี่มาแล้วหนูก็ค่อยๆนวดเบาๆแบบนี้ทำมายืนข้างหลังแล้วก็ฟาดมาอย่างนี้ไม่ได้ลูก
ค่ะ
เราไม่ใช่ไป
แรก แรกแรกก็ทำอย่างเงี้ยหลังๆมา ทำเฉพาะจุด
อืม คิดตังไป อย่าไปคิดเยอะ ถ้าไม่เอากำไรก็คิดเท่าทุนจบ
แรกๆก็ทำอย่างเงี้ยหลังๆว่าเอาตรงไหนคะตรงนี้ใช่ไหมคะเอาแสบใจแล้วก็ตรงที่แสบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่
ไม่ได้ลูกไม่ใช่ไม่ใช่
ผิดใช่ไหมคะอาจารย์
ผิดผมขาวนึกออกไหมฮะลูก
เหลืองไม่มีอ่ะ เหลือง
แปรงมันขนอ่อนไปนิดนึง
เอ้าทำไมเราไม่มีเหลืองวะ
อู้จ๋า
จ๋า
แปรงแข็งๆมีไหมลูก อีนี้มัน อ่อนไปนิดนึงสำหรับครู โอ้ยี่ห้อเดียวกันนะ
แต่อันนี้มันอันใหม่ครูมันจะแข็งกว่าไหมคะ
ไม่ไม่เกี่ยว
เอาเอาแข็งกว่านี้เหรอครู
ชอบแข็งๆ ถือ เอามือจับไว้ yes ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งเอาใส่นะลูกนะ
อันนี้แข็งกว่าไหมครู
พอดีว่า มันอ่อนไปโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สีเหลืองไม่มีอ่ะ เหลือง ส้ม
งานพวกนี้ทำแล้วมีความสุข มันได้แบบ สนุกไปกับงานที่เราทำ ฮะ มีนบุรีลาดกระบังนั่นนะฮะ
ครูไม่มีเหลืองอะมีส้ม
ไม่เป็นไรลูกไม่เอาละ ไม่มีก็ไม่ง้อ ไม่เคยง้อใครอยู่แล้วในโลกใบนี้ ง้อตัวเองอย่างเดียว คืออย่างนี้ไอ้ตรงนี้มัน เนี่ยฮะมันต้องระวังนิดนึงลูกจ๋า มันจะคล้ายๆกันนะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่ อู้ทำพวกนี้ต้องระวัง ครูถึงบอกว่าทำสีเนี่ย แมทริกเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ป่ะฮะ
อืมไม่แน่ใจอะครู
ไม่เขาเขาคงจะปิดไปแล้วล่ะเพราะว่า
เพราะว่าเป็นสิบปีแล้วเหมือนกันนะคะ
คือเนื่องจากว่า เขาไม่สามารถที่จะเปิดตลาดที่ใต้ได้ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะว่าอัดคลิปอยู่พูดไม่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวตำรวจจับ คือแปรงแบบ โกรธแปรงมาก
อ่อนไปจานนี้อันนี้แข็ง
มันยาวแล้วก็มัน มันนั่นน่ะ
อันนี้แข็งกว่า
ยาวเท่ากัน
แต่ไซส์พอๆกัน
เนี่ยเวลาที่เราทำลูกจ๋าแต้มโคนก็คือแต้มโคน หนึ่งเซนติเมตรคือหนึ่งเซนติเมตรหรือครึ่งนิ้ว หนูไปอย่างอื่นไม่ได้ พวกนี้จะลากยาวๆ และข้อสำคัญเนี่ยตรงรอยข้อต่อเนี่ยลูกจ๋าเวลาที่เราทำงาน เนี่ยเราจะต้องรู้นะ ว่าเราจะสะบัดมันยังไง เมื่อวานซื้อขนมครก ไปช่วยแคะบอกโอ๊ย เออสูตรโบราณบอกอันนี้ไม่โบค่ะอย่ามาโบแถวนี้โบอยู่นี่ เดี๋ยวจะบอกให้โบราณทำยังไงของคุณไม่ใช่โบค่ะ ถ้าโบจริงก็ต้องโม่แป้งค่ะ ตื่นตีสี่ตีห้ามาโม่แป้งคุณโม่ได้ไหมอ่ะ แล้วแป้งอร่อยกว่ากันเยอะไม่เหมือนกับแป้งที่คุณทำแบบนี้ พอเดินออกจากร้านก็เหี่ยวแล้วว่าไอ้ที่กรอบอ่ะนึกออกไหมลูก
ค่ะ
กรอบอร่อยเดินออกจากร้านมาก็หายกรอบแล้ว เหมือนจะแขกแหกปากอะ ซื้อมา
สวย
ถ่ายแล้วค่ะถ่ายเก็บไว้เยอะแล้วค่ะ
ฉันไม่อยากทำเลยสีเนี่ย
พอไหม
นิดเดียวเก๋แป๊บเดียวเสร็จละ
นี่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 แปรงนิสัย
ก็ครูมันรีบอ่ะ
รีบอะไรเราต้องใช้แปรง
เมื่อกี้แปลงเอามาไปไหนวะ
โอ้ย นี่ก็แปรงคุณคุณก็อันนั้นไปสิเออใส่ไปสิ โอ้ยมาขยุ่มตายแล้วโดนเลยนะเนี่ย
ก็มือเหมือนแปรงครูก็ปัดปาดไม่ได้อะค่ะ
ไม่ได้อย่ามาเถียง มือส่วนมือแปรงส่วนแปรง
ค่ะ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหมือนในนั่นเนี่ยหนูเรียนมาแบบนี้หนูผิดเหรอ
เอาไม่ไม่หนูไม่เถียงแบบนั้น เพิ่มสีสันอรรถรสอาจารย์
อืมเดี๋ยวเอาน้ำ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็
อรรถรส ค่ะ
<coughs> แบ่งเป็นชั้นๆเหมือนเดิมนะลูกไม่งั้นมันจะไม่ทั่วนะ
ค่ะ
เชื่อครูนะ
ค่ะ
เพราะว่า เดี๋ยวเตรียมไอ้ น้ำยาไอ้อะไรนะที่ อุ้ยครูก็ไม่ได้เอานั้นมานะวันนี้ เอาแต่ไอ้ตัวนี้มามันมีอีกตัวหนึ่งสำหรับรักษาไอ้
หนังศีรษะเหรอคะ
ใช่ เนี่ยยูเห็นไหมว่ายูต้องทาให้ชุ่มถ้าไม่ชุ่มมันจะไม่ติดสี อ่าเสร็จแล้วนวดลูกจ๋าอย่าดึงตึง อืม
โอ้ยเหงื่อเข้าตา
เห็นหมดแล้วนะ
โอ้แสบ
อืม สวัสดีครับ ครับผม ไอ้
เออ ทิ้งไว้ยี่สิบนาทีก็พอค่ะ ใช่ไหมครูคะ
พอแล้ว เพราะนางแบบจะเสียชีวิตแล้ว